เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมโยคงเกมแล้ว วันนี้เราอยู่กับ คลิปเล่าเรื่องผีนะฮะของผมนี่แหละ ก็คือเป็นเรื่องที่ผมเจอมานะฮะ ตอนเข้าค่าย น่ากลัวฮะ ก็คือมันเป็นค่ายแห่งหนึ่งแหละ ผมจะไม่ขอบอกชื่อแล้วกัน ก็คือ เรื่องนะ ก็คือวันนั้นเว้ยตอนป .6 นะพวกผมไปเข้าค่ายกัน ก็ผ่านมา3 ปีแล้ว2 ปีมั้ง2 ปีกว่าๆก็คือพวกผมไปเข้าค่ายกันใช่ป่ะทีนี้ วันแรกคือเฮฮาปาร์ตี้มาก เสร็จแล้วใช่ป่ะ เฮฮาได้ไม่ถึงแป๊บเดียวหรอก ตอนกลางคืนอะเจอเว้ยก็คือ ไม่ได้เจอแบบว่าเป็นตัวนะ แบบว่าเจอแบบ เป็นแบบว่าไอเนี้ย เออเหมือนแบบมีอะไรมาพังแบบมาปาอะไรใส่หน้าประตูเซ็นเตอร์พวกผมอะ แล้วกลัวนะ ก็คือแล้วตั้งแต่แรกอะ พวกผมก็คือแบบ ตอนนั้นเสร็จแล้วใช่ปะ ก็อันนี้ใช่ปะล่ะ เข้าค่ายทุกคนก็คือแบบว่าจะเฮฮาปาร์ตี้จะแบบว่ามันแบบ ร่าเริงเกินมาเข้าค่ายอะทีนี้ก็คือ มันน่ากลัวคือว่า ค่ายนั้นอะพี่ผมเคยไปไงแล้วพี่ผมเคยเจอ เป็นแบบว่า ผู้หญิงอะนั่งอยู่บนป้ายยาเสพติด แม่ขา นั่นแหละผมบอกแค่นี้นะแล้วพวกผมเจอก็คือตอนนั้น เสือกเป็นขี้อะไรไม่รู้ปวดขี้อ่ะ ชวนเพื่อนไปขี้ก็คือต้นเหตุมันเกิดมาจากใครไม่รู้น่าจะเกิดจากผมหรือว่าเกิดจากเพื่อนผมไม่รู้นะ ก็คือว่า ให้นี่ เพื่อนผมอ่ะ มันแบบว่ามันไปลบหลู่สถานที่ก็คือมันไปแก้ผ้าโชว์ไข่อ่ะ นี่คือหรือไม่แน่ก็อาจจะเกิดที่ผมก็คือผมเนี่ยพอปวดขี้ใช่ตอนตี 2ก็ปลุกเพื่อนไปขี้ พาไปขี้เสร็จแล้วก็ตะโกนลั่นค่ายไงลั่นเซ็นเตอร์บอกว่าเฮ้ยใครก็ได้พากูไปขี้หน่อยทีนี้ เสร็จแล้วใช่ปะมันก็ไอ้ภูมิเพื่อนผมก็เลยบอกไปเดี๋ยวกูพาไปเองทีนี้ไปเสร็จแล้วใช่ พอกำลังจะกลับอะผมเห็นด้วงอะรู้สึกว่ามือบอลไปจับด้วงเขา นี่ ต้นเหตุคือไม่รู้เกิดจากผมหรือเปล่าไปจับด้วงเขาทีนี้ด้วงมัน ติดหนึบไงทีนี้มันไม่ปล่อย เปิดน้ำแรงๆอัดปุ๊บด้วงก็หลุดไปใช่ทีนี้กลับมาคือโดนเลยครับ ไม่ถึง5 นาทีโดนเลย น่ากลัวฮะก็คือเจอว่าเหมือนมีคนปาไม้แขวนหรือปาหินใส่หน้าประตูเซ็นเตอร์อย่างนี้ ไอ้กิจก็คือไอ้กิจก็ได้เปิดประตูไปใช่ไม่เห็นอะไรเลยทีนี้พอกิจกลับมานอนเพื่อนผมเห็นหัวผู้ชายแก่ๆลอยผ่านหน้าต่างเว้ยนี่คือคืนนั้นคือไม่ค่อยที่จะมีคนหลับเท่าไหร่ แต่ผมก็คือ เรื่องอย่างเงี้ยคือถามว่าเจอบ่อยไหมก็ค่อนข้างที่จะนิดนึงบ่อยนิดนึง โดนเสร็จแล้วคือแบบว่า ผมนี่ก็คือหลับแล้ว แต่ทีนี้ก็คือพอวันที่สองอะเฮฮาปุ๊บเฮฮาก็แบบเคารพสถานที่กันเลย เคารพเสร็จแล้วใช่พอกำลังจะนอนอะ ก็ขอเข้ามาฮะ นี่เพื่อนผมที่เป็นผื่นอะก็คือไอ้ตัวโชว์ไข่อะที่เป็นผื่นอะหายเลยเว้ย ไอ้นี่ผื่นหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีนี้พอถึงวันกลับก็ บอกลาเขาก็โอเคนะครับ จบไปแล้วกับเรื่องผีของผมนะฮะ วันนี้นะฮะ happy วันฮาโลวีนนะฮะ บ๊ายบายครับ เอ้ยยังดิ ขอให้ไม่ใช่ดิ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผม ไม่ได้ลงคลิปนะฮะ ต้องขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าก็คือ ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ